สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เรามาสรุปเนื้อหาที่หลิงเราซื้อได้สอนกันไปนะคะลูกในเรื่องของเวลาค่ะ เรามาดูคำแรกเลยนะคะลูกคำว่าตอนนี้ ภาษาจีนออกเสียงว่าเสี่ยนจานออกเสียงตามเราซื้อนะคะลูกเสี่ยนจานเสี่ยนจานเสี่ยนจานเรามาดูคำต่อไปค่ะ เตียนเตียนเตียนคำว่าเตียนแปลว่าโมงรอบนึงนะคะลูกออกเสียงตามหลักสูตรนะเตียนเตียนคำต่อไปค่ะ นาที ภาษาจีนออกเสียงว่าเฟิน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 คำต่อไปค่ะ พบหรือเจอออกเสียงว่าเจียนเจียนเจียนต่อไปค่ะตอนนี้ออกเสียงว่าอะไรคะลูกเด็กๆจำได้ไหมคะออกเสียงว่าเสี่ยนจานเสี่ยนจานคำต่อไปค่ะโมงภาษาจีนออกเสียงว่าเตียนเตียนคำต่อไปค่ะลูกเฟินเฟินเฟินแปลว่านาทีคำต่อไปค่ะลูกเจียนเจียนเจียนแปลว่าพบหรือเจอทีนี้เรามาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะลูกโครงสร้างประโยคที่หลิงเราซื้อได้สอนกันวันนี้ก็คือตอนนี้กี่โมงภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรเราไปออกเสียงตามหลักสูตรกันเลยนะคะลูกเสี่ยนจ้ายจีเตียนเสี่ยนจ้ายจีเตียนเสี่ยนจ้ายจีเตียนเสี่ยนจ้ายแปลว่าตอนนี้จีแปลว่ากี่เตียนแปลว่าโมงเสี่ยนจ้ายจีเตียนแปลว่าตอนนี้กี่โมงนี่เรามาดูรูปประโยคในการตอบคำถามกันเลยนะคะลูก คำถามถามว่า现在几点ตอนนี้กี่โมงคำตอบเราก็ต้องตอบว่า现在1点ตอนนี้1โมง 一ก็แปลว่า1นั่นเองนะคะเด็กๆมาดูต่อไปค่ะลูก现在几点เด็กออกเสียงตามเราซื้อด้วยนะคะลูกตอนนี้กี่โมง现在2点ตอนนี้2โมง2โมงในที่นี้เราไม่ใช้เออนะคะลูกแต่เราใช้เหลียงนะเหลียงก็แปลว่า2เช่นเดียวกันนะคะเราไม่ใช้เออนะคะลูกเราใช้เหลียงนะคะ现在2点ตอนนี้2โมงต่อไปค่ะ现在几点ตอนนี้กี่โมง现在3点ตอนนี้3โมง现在几点ตอนนี้กี่โมง现在4点ตอนนี้4โมงเด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะลูกคำต่อไปค่ะ现在几点ตอนนี้กี่โมง现在5点ตอนนี้5โมง现在几点ตอนนี้กี่โมง现在6点ตอนนี้6โมง现在几点ตอนนี้กี่โมง现在7点ตอนนี้7โมง现在几点ตอนนี้กี่โมง现在8点ตอนนี้8โมง现在几点ตอนนี้กี่โมง现在9点ตอนนี้9โมงเดี๋ยวสุดท้ายนะคะลูก现在几点ตอนนี้กี่โมง现在10点ตอนนี้10โมงเด็กๆไปออกเสียงให้ชัดๆนะคะลูกฝึกบ่อยๆพูดบ่อยๆนะคะลูกตอนนี้กี่โมงเราพูดว่า现在几点เวลาเราจะตอบคำถามเราก็ตอบว่า现在1点นำเอาเวลาไปใส่เท่านั้นเองนะคะลูกค่ะวันนี้เราซือจิ๋วก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะลูกบ๊ายบายใจเจีย